ฝากหน่อยนะคะ เดี๋ยวล่ะ ขอบคุณนายหลายๆเด้อ ขออนุญาตถามหน่อยนะคะ มีคนอีสานบ้านเวียงไหมคะ มีบอ ว่าขั้นหลายปานนี้ออกมาบ่เป็นตะเว้าภาษากลางเด้เนาะ เว้าลาวเลยเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพวงมาลัยจากพี่ชาย จับมือแน่ <laughs> เอาขอบคุณหลายๆค่ะ ฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องนะคะ ที่ได้ยินเสียงของเวียงนะคะ แล้วก็ที่อยู่ข้างนอกนะคะ อันนี้นะคะงานนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นการขายบัตรนะคะ แต่ว่างานนี้เป็นงานฟรีนะคะแมนบอแม่แมนบอ ได้เสียเงินอยู่บ่มานี่ได้เสียเงินบ่ โอ้ตบมือให้เพิ่นแน่ งานดีๆแบบนี้นะคะก็ มหานครตะลอนฮิตนะคะ ติดตลาดค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ให้เวียงได้มาร่วมงานในวันนี้นะคะ พี่น้อง อันนี้ลงช่องใดคะนี่ ลงช่องใด ในติ๊กในต่อต่ออยู่บ่ <laughs> ขอเพลงหยังก่อนแม่ ภูลังกา ภูลังกา เพลงอะไรอีกคะ เพลงหยังอีกเนาะ มีคนขอเพลงอีกไหมคะ
มีค่ะ แต่ต้องร้อง
ก่อนหมอนคาง
ร้องคู่กับเบียร์น่ะ
ร้องคู่กับพี่เบียร์ใช่ไหม วันนี้อยากจะบอกทุกคนว่า
เบียร์เอาโลกไปแล้วกัน
เบียร์มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่น้องต้องรอติดตามว่า จะมีเรวตะมาหรือเปล่านะคะ เอาผู้ใดอยากได้ยินเพลงเรวตาขอเสียงดังๆแน่ แต่ว่าตอนนี้ขอร้องเพลง ที่เป็นอัลบั้มใหม่ของเวียงก่อนนะคะ